จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำแนวทางเก่าต่อนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะ เดินบนนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณบนนะคะ ที่เริ่มในงวดวันที่1กรกฎาคมนี้นะคะผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางที่เดินเข้านะคะ ทางเราขอแนะนำต่อนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางเก่าของเราที่เดินต่อนะคะ สูตรคำนวณบนนะคะท่านผู้ชมจ้ะผ่านมาแล้วในงวดวันที่1กรกฎาคมนี้นะคะ ขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรนะคะเอาหลักหมื่นบวกหลักหน่วยครั้งที่1นะคะ บวกหลักร้อยครั้งที่4 3ครั้งนะคะท่านผู้ชมบวก1บวก2นะคะ ในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะ เลข1เลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก517นะคะ517นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก517ในงวดวันที่1กรกฎาคมนี้นะคะ สูตรคำนวณบนของเรานะคะ ในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16กรกฎาคมพศ2564นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าสำหรับสูตรคำนวณบนของเรานี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักหมื่นนะคะเลข1 1บวก4นะคะได้5 5บวก4นะคะได้9 9บวก4 13 13บวก4 17 17ได้เลขเด่น7นะคะท่านผู้ชม7บวก1นะคะได้8 8บวก2นะคะได้10และเลข0จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางในงวดวันที่16กรกฎาคมนะคะ จากสำหรับแนวทางเก่าของเราที่เดินต่อในงวดวันที่16กรกฎาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้ว เลข7เลข8และเลข0นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับสูตรคำนวณบนนะคะสำหรับแนวทางเดินบนในงวดวันที่16กรกฎาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้ว เลข7เลข8และเลข0นะคะ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ